รถจักรยานไฟฟ้าคันนี้จะขับสนุกจะขับมันขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า ไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปนะครับผม ขับได้ชิวๆเรื่อยๆเลย ขับได้สนุกแบบนี้และสเปคตัวรถเป็นยังไงบ้างมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนเลยนะครับ รถเนี่ยสวยมากเลยนะ แล้วก็สามารถนั่งได้สองคนด้วยนะครับ มีตะกร้าใส่ของด้านหน้าให้ มีไฟหน้า ไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไฟเลี้ยวขวา แล้วรถก็มีเสียงแตรด้วย มีหน้าจอดิจิตอลบอก speed ความเร็ว บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ ด้านในมีช่องใส่ของเพิ่มให้ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ ช่องเสียบสายชาร์จอยู่ตรงนี้ มีที่ปั่นจักรยานให้ด้วยจะปั่นก็ได้ มีขาตั้งเดี่ยวให้ ด้านหลังมีขาตั้งคู่ให้ และไม่ต้องกลัวรถหาย มีกุญแจล็อกล้อหลังให้นะครับ ด้านหลังมีไฟท้าย ตรงนี้มีโช้คคู่ ล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อยางขนาด สิบสี่ นิ้ว ด้านหน้าก็เป็นโช้คคู่นะครับ ขับนุ่มขับสบาย แล้วก็มีกระจกซ้ายขวาให้นะครับ ปรับความเร็วได้ทั้งหมดสาม speed เลยนะ เดี๋ยวจะลองบิดให้ดูนะครับ ทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ค่อนข้างจะเร็วเลยนะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม และทางร้านมีให้เลือกหลายสี สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลย